เม็ดมะม่วงหิมพานต์แท้เกรดพรีเมียม รับประกันความกรอบหอมอร่อยมากทุกเม็ดผ่านการคัดสรรมาอย่างดี มันทุกเม็ดราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ สองห่อในราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
และกับนะคะประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันเรียกว่าคึกคักกันเลยทีเดียวก็เห็นจะเป็นกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองนะคะที่มีการเปิดตัวกันไปเมื่อวานแล้วค่ะที่จังหวัดอุดรธานีแล้วค่ะก็ตอนนี้มีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งสำหรับคุณอุ๊งอิ๊งนะคะนอกเหนือจากจะเป็น ที่ปรึกษานะคะจะเป็นที่ปรึกษาแล้วของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ก็จะมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะของพรรคเพื่อไทยด้วย และ ทางด้านตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองก็มีการโจมตีเรื่องของเผด็จการเรื่องของการสืบทอดอำนาจนะคะเพราะฉะนั้นในหลายเพจค่ะก็ออกมาพูดนะคะออกมาโพสต์เอาไว้นะคะอย่างเช่นต่อต้านเผด็จการสืบทอดอำนาจแต่ว่าตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเองก็กำลังจะสืบทอดอำนาจเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีการไล่เรียงกันไปเลยว่าสืบทอดอำนาจยังไงก็จะเป็นตั้งแต่คุณทักษิณนะคะจนกระทั่งมาทางด้านตัวของคุณสมชายนะคะ แล้วก็จะมี คุณยิ่งลักษณ์และคราวนี้ก็จะถึงคิวของคุณอุ๊งอิ๊งนั่นเองค่ะก็เลย มีการบอกว่าอ่ะแบบนี้เนี่ยคือสืบทอดอำนาจหรือไม่ และนะคะขณะเดียวกันค่ะ ภาพนะคะเหตุการณ์ที่มันย้อนกลับกันมานั่นก็คือภาพของคุณทักษิณค่ะ นี่ภาพของคุณทักษิณ ที่ไปทำพิธีเนี่ยนะคะ และจากคุณทักษิณ ก็มาที่คุณยิ่งลักษณ์ค่ะ นี่นะคะคุณยิ่งลักษณ์และเมื่อวานนี้ก็ต่อด้วยคุณอุ๊งอิ๊งค่ะ นี่เขาก็เลยมาเทียบเคียงกันโอ้เหมือนกันเลย นะคะเหมือนกันเลยไม่มีผิดเพี้ยนกันเลยค่ะเอาละ นี่แหละก็จะเป็นประเด็นนะคะของคุณอุ๊งอิ๊งที่กำลังพูดถึงกันอยู่ในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ